ขึ้นเขาท่าเพชรนะครับ ป่าในเมืองครับ เราขึ้นแค่รอบเดียวนะ รอบเดียวจบนะครับรอบเดียวจบนะครับ รอบเดียวจบกันเลยนะครับ <laughs> เขาท่าเพชรนะครับ ดูครับ นี่ขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับเต่าไรเดอร์นะครับ น้องกันนะครับน้องฟิวน้องเบียร์น้องออยอยู่ข้างหน้านะครับ มอไซค์เราขึ้นเขาด้วยเกียร์2นะครับ slow ไปครับ slow แล้ว จักรยานก็ slow ไปกันครับ slow ไปนิ่งๆครับ เป้าเทอร์โบอยู่ด้านหลังนะครับ เราก็ค่อยๆคานขึ้นไปค่อยๆคานขึ้นไปนะครับ <laughs> คานอย่างเดียวแล้ว ยาวนะครับยาวครับค่อยๆอ่อยเอ้ยไม่ใช่คาน มาข้างหลังมาแล้วแล้วเป้าเทอร์โบมาแล้วแล้ว รถหลังแซงนะรถหลังแซง รถหลังแซงรถหลังแซง เป้ามาแล้ว เดี๋ยวมาค่อยๆขึ้นครับค่อยๆขึ้นแล้ว ค่อยๆขึ้นแล้ว มาแล้วเป้าเทอร์โบมาแล้วนะ โยกแล้วนะ อันนี้น้องเบียร์นะ ต้องกันอยู่ด้านหน้านะ18% ความชัน 18% นะครับ ขึ้นมาแล้วชั้นหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ขึ้นชั้นสองแล้วนะครับ ยาวเลยนะครับ อันนี้เป้าเทอร์โบนะครับ รถได้ขี่สายไปสายมาเกียร์สองนะครับเกียร์สองนะครับ ใส่เกียร์สามได้ครับนะ ต้องการอยู่ด้านหน้านะครับ ขึ้นนะครับ มอไซค์เกียร์สองนะครับ สปรินขึ้นมานะครับ ไปสุดแล้วไปสุดแล้ว <laughs> แล้วหยุดที่ยอดเขาแล้ว <laughs>
หมุนไม่ได้อะ เดี๋ยว
ไปสุดแล้วหยุดที่ยอดเขาแล้ว <laughs>
อย่าพูดเลยเอา ขอพูดไปนะ ขึ้นอะไร 5.3 5.3 5.3 109
ถึงแล้วนะครับ ถึงยอดเขาแล้วนะครับ ยอดเขาเขาท่าเพชรนะครับเขาท่าเพชรนะครับ เราพบกันใหม่ครับขอบคุณครับ